ขอบคุณนะคะฉันตื่นเต้นมากเลยอะ
พอไม่ต้องตื่นเต้นนะ วันนี้ พ่อกับญาติๆของพี่อ่ะเขาก็มาด้วยพี่หวังว่าการเซอร์ไพรส์งานแต่งงานของเราครั้งนี้มันจะทำให้พอชอบนะ
รีบเปิดได้แล้วพี่เจหนูตื่นเต้นจะแย่แล้วอะ
พอพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นพี่เปิดผ้าเลยนะ
อืม ฉันชอบมากเลยอะ
เป็นไงบ้าง งั้นเดี๋ยวพี่เปิดผ้าคลุมเลยนะ
เอาเลย
ไปครับพ่อ
ดีใจด้วยนะแก แกฉันตื่นเต้นมากเลยอะ
เป็นไงบ้างพอสเห็นไหมสีมันสวยมากเลยนะถึงมันจะเก่าไปหน่อยเนี่ยแต่ว่ามันน่าขับแล้วก็แอร์มันเย็นมากเลย
มันหมายความว่าไงอะ
นี่คือสมบัติชิ้นสุดท้ายของครอบครัวเราเลยนะ เจรักรถคันนี้มากพ่อจะมอบเป็นของขวัญในวันแต่งงานให้ลูก เออทุกคนปรบมือ
สวยมากเลยนะใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันเลยนะ ไป ไปกันเถอะ ลองขึ้นไปนั่งดูสิ ปิดประตูแล้วนะ เป็นยังไงบ้างพอส เนี่ยพี่รักรถคันนี้มากเลยนะ มันอยู่ตั้งแต่สมัยพี่เป็นเด็กๆอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเก่าไปนิดนึงแต่สีมันก็ยังสวยอยู่แถมแอร์ยังเย็นอีกด้วยพอลองสตาร์ทดูสิ อ้าว ลองสตาร์ทอีกรอบสิ
อะไรเนี่ยพี่
เออ สงสัยมันจะเสียนิดหน่อยอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะมันขยับน็อตนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวมันก็ขับได้เหมือนเดิมแล้วพอรอพี่แป๊บนึงนะ
เป็นไรวะลูก
อืม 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 เจว่าเครื่องมันน่าจะพังแน่เลยครับพ่อแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเราซ่อมแป๊บเดียวเนี่ยมันก็น่าใช้ได้เหมือนเดิมแล้วเจว่าน่าจะเป็นที่สายยางหม้อน้ำหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนั้นพ่อขับแล้วเจ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เป็นที่ไดสตาร์ทเพราะว่าไดสตาร์ทแน่นอนเลยนะ
อืมอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเจจะลองเช็คใบสตาร์ทดูก่อนว่า
โอ๊ย พอได้แล้วน้องพ่วงลูกอะ
อะไรนะ
ฉันบอกว่าพอได้ละ เนี่ยนะของขวัญวันแต่งงานของฉันอะ
ใจเย็นลูก เดี๋ยวพ่อซ่อมให้ ซ่อมได้
ใช่
ใจเย็นอะไร ฉันบอกตรงๆนะว่าพวกคุณทำฉันขายหน้ามาก และนี่เอาอะไรมาให้ฉันเนี่ยฮะ
ก็ พอสพูดเองนี่ว่าพอสอยากได้รถอ่ะ นี่ไงพี่ก็หามาให้แล้วนี่ไง
รถเก่าๆเน่าๆแบบเนี้ยนะ ฉันไม่เอาหรอก
ถึงแม้ว่ามันจะเก่า แต่มันก็พาเราไปไหนมาไหนได้หมดนะ
เนี่ยนะบอกว่าเป็นเศรษฐีเศรษฐีปลอมมากกว่ามั้ง
นี่ พอสหมายความว่าไงอ่ะ
แล้วมันจริงไหมล่ะ ถ้าฉันรู้ฉันจะได้รถเก่าๆแบบเนี้ยฉันไม่เอาพี่มาเป็นแฟนหรอกเสียเวลา มันต้องแบบนี้สิ มันต้องรถหรูๆแบบนี้ ถึงจะเหมาะกับคนอย่างฉัน รีบเอารถเก่าๆของพี่กลับไปได้ละ
นี่ พอสแน่ใจแล้วใช่ไหม
ก็แน่ใจอยู่แล้วสิ ผู้หญิงอย่างฉันน่ะนะ ทั้งสวย ทั้งเซ็กซี่ ต้องคบกับผู้ชายรวยๆเท่านั้นแหละ ฉันไม่มีวันคบคนจนๆอย่างพี่แน่นอน เรามันคนละชั้นกันรีบกลับไปได้ละ
พอสพูดเองนะ
นี่มันอะไรกันอะ
ที่พอสได้ยินเนี่ย มันไม่ผิดหรอกนะ จริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้เป็นของพี่เองถูกแล้ว เพียงแต่ว่าพี่แค่อยากจะลองใจพอสดูนะ ว่าถ้าเกิดพี่แกล้งทำว่าไม่มีอะไรเลย พอสจะยอมแต่งงานกับพี่หรือเปล่า แต่ก็อย่างที่เห็น ตอนนี้ พี่รู้แล้ว
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่เจ คือเมื่อกี้ฉันแค่โกรธอ่ะฉันอารมณ์เสียฉันก็เลยพูดอะไรไปไม่คิดอ่ะฉันขอโทษนะนะพี่เจนะ ขอโทษนะ
พอเถอะพอสมันไม่มีประโยชน์หรอก มิว คุณเคยบอกผมใช่ไหม ว่าคุณชอบผม แล้วถ้าตอนนี้ล่ะ คุณยังชอบผมอยู่ไหม
อยู่เดี๋ยวนี้นะหนังหน้าด้าน พี่เจ ฟังฉันก่อนนะ ขอร้องอ่ะนะ นะพี่เจ
พี่คิดว่า คนที่หน้าด้านเนี่ย คือพอสต่างหากล่ะ กลับไปได้แล้ว อายคนอื่นเขา
นี่พวกคุณรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
ถ้าหากว่าตอนนี้ คุณยังไม่มีใคร คุณพร้อมไหม ที่จะเริ่มต้นใหม่กับผม
พร้อมค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เราเริ่มกันเลยดีกว่านะ